เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่เกม Unfair Mario นะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วผมอัดไว้แล้วเผลอไปลบวิดีโอครับ เป็นความผิดส่วนตัวของผมเอง เลยพลาดตอนนั้นไปเลย เอาแล้วทำไมเอาไปแล้ว มา เฮ้ย เปิดมาก็เอาเลย ตึนตึนตึน อาจจะไอเฮียผมหลังก็ตายนะครับเนี่ย โอ้ my god ตึดตึดตึด ตึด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  ตายอีกแล้วพี่น้อง เอาเมาส์ออกไปก่อน นะ โชะ โดนนิดโดนหน่อยไม่ได้เลย พี่มาริโอของเรา โจะตุ่มโจะนะ ไอเต่าน้อย ไป ลุย โอ้ my god เอ้ย โอ้ย เกือบ ตึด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  โดนอะไรวะเนี่ย อยากจะรู้มากเลยครับเนี่ย จุดนี้นะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ เหนื่อยใจจริง ตึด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 โอ้ จะไหลทำไม อยากจะรู้มากเลย ตึดตึดตึด จะ ผลิตเกมใหม่ไปมาริโอ ไปตายซะ หรือว่าก็ติดคุกไปก็ได้ อยากจะรู้จะไหลทำไม ตึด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  โง่เองอีก ที่จำไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตึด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  ยังไม่ถึงข้อมันเลย ตึดตึด ข้างหลังเอาปากกาเมจิกไปมาร์กไว้เลยไหมว่าต้องโดดลงตรงไหน ตึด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 ไอเต่าน้อยไป ไป เฮ้ย เฮ้ย ไหลอีก มาริโอ มาริโอ นี่ ไปเลย ไป ไป บอกให้ไป เฮ้ย ทำไมเราไม่ยอมโดดใส่บล็อกอิฐนั้นทำเนี่ย ตายอีก อยากจะรู้จะไหลทำไม นะ ให้เต่าไปครับเนี่ย เยี่ยมกระโดดไปเลย ตรงนี้ก็กระโดดไปอีก ตายอยู่เนี่ยไม่ตายฮะ โอ้โห ไป โอ้โห ไปเกิดใหม่ไป ใจเย็นไว้มาริโอ ไปเลย นะ เฮ้ยเกือบแดกแล้วนะ แดกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะเล่นไปแล้วนะ หรือยังวะ จำไม่ได้ น่าจะยังไม่ได้เล่นไปนะ หรือเล่นไปแล้ว <laughs> จำไม่ได้แล้วกู เอาลืม โถ It's gonna be okay อ๋อ มันไม่โอเคแล้วเนี่ย It's gonna be okay แค่ปลายนิ้วตีนไปโดนไม่ได้เนี่ยเอาง่ายๆขี้เล็บโดนแล้วตาย โลกนี้ช่างโหดร้ายเหลือเกิน ไปต่อหน่อย เยี่ยม จึง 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 ไปเลยไปเลย ไปเลย checkpoint โอ้โหรอดมาได้ไงวะเนี่ยกู ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ตายอีกแล้ว ตึ๊ดโอ้ยตรงนี้รอดจำไว้ครับเอ้า แล้วอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ย ลงไปตายไหมเนี่ย ตาย เออเฮ้อ หรือตรงนั้นเป็นกล่องมารับเราครับแล้วเราก็โดดไปหรือเปล่า น่าจะนะ เอาเลยโดด เอาไอ้นี่เขาตาย ให้ไปก่อนครับนะ ต้องรอ ไม่รอนี่มันอยู่ไม่ได้จริงๆแล้วไปไงต่อครับเนี่ย เฮ้ย เอา <laughs> ฮะ ไปเลยพักพวก เอาเยี่ยมเลย ไปก่อนไปก่อน แล้วก็โดดไปเลย It's so fucking mad. ไป Bad boys. ตรงนี้มีกล่องเหรอนะมีครับ กระโดดไปเลย เยี่ยมโอ้โหตบมือกัน นะ ไปต่อเอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยด่านแม่งบั๊กไอ้สัส โอ้โห เอาตายกู ไม่ทราบมาริโอเล่นอะไรครับเนี่ย นะ ต้องไปก่อนนะตรงนี้มีหลุมครับจดจำไว้ ตรงนั้นโอ้โห เจ้า กระโดดด้วย ตายกู งานนี้ดูสิ งานนี้ไม่เป็นไรครับ งานนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย ตรงหญ้านี้ ไปตรงขอบหญ้านู้นแล้วไปตรงนู้นต่อ กลับมาก่อนโอ้โหรอด กลับมา กลับมา บอกให้กลับมา งานนี้ แล้วขึ้นไป ขึ้นไปลงนี้ฮะ กระโดดขึ้นไป ทำไมไม่กระโดดขึ้นไป ตรงหญ้านี้ เหี้ย จะทนไม่ไหวแล้วเลย คนแล้วเรามีความอดทนมั้งครับนะ มันจะเริ่มหมดความอดทนแล้วครับเกมเหี้ยนี่ โอ้ยไป ต้องการอะไรจากสังคม บอกมา ต้องการอะไรจากสังคม โดดไป โดดไป ไอสัตว์ กูงง เอาละครับติดตามชมได้ part หน้าครับสำหรับแค่นี้บ๊ายบาย
She's a dwelling place for demons. She's a cage for every unclean.